เกมนะครับ ติดโควิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหงื่อออกเยอะมาก ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย เราก็แบบมีไข้นอนอยู่อย่างนั้นห่มผ้า แล้วก็ยิ่งห่มผ้ายิ่งเหงื่อออก มีอาการคันศีรษะ คันนู่นคันนี่ตามมา พร้อมที่จะแบบกลับมา boost ตัวเองให้แข็งแรงให้ shine ให้เปล่งประกายอีกครั้งหนึ่งออกไปแล้วเนี่ยจะต้องไปกัดสีอีกรอบหนึ่งได้แน่นอน อันนี้ plan ไว้แล้วในใจ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมในวันนี้เนี่ยกลับมาเจอกันอีกแล้วในchannel ของ FomefommeLog เองนะครับก็ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะครับผมก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมในวันนี้เนี่ยโฟมก็มีเรื่องมาคุยกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมเราจะมาทำการ boost ตัวเองหลังจากที่โฟมเนี่ย เกมนะครับ ติดโควิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงระหว่างที่โฟมเนี่ยกำลังรักษาตัวอยู่ แล้วก็เป็นช่วงท้ายๆที่จะกำลังออกและอีก 3 วัน ในวันนี้เนี่ยสภาพร่างกายก็ค่อนข้างโอเคในประมาณหนึ่ง แล้วก็พร้อมที่จะแบบกลับมา boost ตัวเองให้แข็งแรงให้ shine ให้เปล่งประกายอีกครั้งหนึ่งตามชื่อคลิปเลยนะครับผม Let's try after quarantine นั่นเองนะครับผม ซึ่งซีรีส์นี้เนี่ยโฟมก็คิดไว้แล้วแหละว่าจะมีประมาณ 2-3 คลิปด้วยกันเนาะ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปว่าคลิปต่อๆไปเนี่ยเราจะมาแชร์เรื่องอะไรอีกนะครับผม ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม เริ่มด้วยเรื่องราวของผมกันก่อนเลยละกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งอะไรที่แบบว่าโฟมรู้สึกแบบขัดใจมากเลยอะเวลาป่วย ตอนป่วยก็คือผมปล่อยเซอร์
ไม่อาบน้ำไม่สระผมไม่ทำอะไรทั้งสิ้น
แต่ตอนนี้เนี่ยก็กลับมาแล้วครับ เราพร้อมแล้ว วันนี้เนี่ยโฟมก็ไม่ได้มาตัวคนเดียวนะครับผม วันนี้เนี่ยโฟมก็พาน้องๆจากแบรนด์ของ kaff & Co มาด้วยนะครับผม คือเขาบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของคนไทยที่ใช้ส่วนผสมจากสมุนไพรไทยธรรมชาติแบบ 100% เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวกเรื่องราวของขิงตะไคร้อะไรแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเขาเนี่ยก็จะมาตอบโจทย์ในเรื่องราวของการฟื้นบำรุงเส้นผมหนังศีรษะของเราเนี่ยให้พร้อมสู้กับการแบบว่าออกไปแล้วเนี่ยจะต้องไปกัดสีอีกรอบหนึ่งได้แน่นอน อันนี้ plan ไว้แล้วในใจ คือแบรนด์นี้เนี่ยเขายังได้รับรางวัล Best Shampoo and Conditioner สำหรับผู้ชายที่แบบว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมาเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภค โดยเฉพาะที่เป็นผู้ชายอย่างเราเนี่ยได้ค่อนข้างโอเคเลย ผมผู้ชายที่มีความหนาความมันบนหนังศีรษะเยอะมากกว่าผู้หญิงเนี่ยมันก็ค่อนข้างตอบโจทย์ แล้วเราก็แน่นอนว่าหิ้วมาจากบ้านด้วยเช่นกันนะครับ แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าศัตรูตัวฉกาจที่จะมาทำร้ายเส้นผมเราได้อย่างแนบเนียน สิ่งนั้นคืออะไรกันแน่ ติ๊กตอกติ๊กต ติ๊กตัก ถูกต้องครับ นั่นก็คือเหงื่อของเรานั่นเองนะครับผม เพราะว่าอย่างที่เวลาที่เราเนี่ยอยู่เฉยๆก็เหงื่อออกใช่ไหมครับ เวลาโฟมนอนป่วยโฟมก็จะเหงื่อออกเยอะมาก ทั้งๆที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย เราก็แบบมีไข้นอนอยู่อย่างนั้นห่มผ้าแล้วก็ยิ่งห่มผ้ายิ่งเหงื่อออก พอเหงื่อออกเสร็จปุ๊บเนี่ยในเหงื่อใช่ไหมครับ มันก็จะมีกรดแลคติกที่จะมาทำลายเส้นผมของเรา ซึ่งเวลาที่เราเหงื่อออกแล้วตัวเราแห้งอย่างเงี้ย หลายๆคนก็อาจจะมองข้าม เพราะว่ามันเหมือนแบบเหงื่อมันก็ไม่อยู่แล้วมันก็หายไปแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ความจริงแล้วอะเหงื่อเนี่ยมันอยู่กับเราตลอดเวลา สังเกตได้ว่าเวลาที่เราเหงื่อออกแล้วมันแห้งอย่างเงี้ย จากเหงื่อก็กลายเป็นขี้เกลือใช่ไหมครับ นั่นแหละครับก็คือความสกปรกที่หมักหมมอยู่ แล้วมันก็จะส่งผลเสียต่อเส้นผมเราถ้าเกิดว่ามันมีอาการแบบหมักหมมไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะเวลาที่เราเหงื่อออกอย่างเงี้ย มันก็จะมีความชื้นที่ออกมาจากหนังศีรษะของเรา ทำให้เกิดแบคทีเรียที่สะสมหมักหมม มีอาการคันศีรษะ คันนู่นคันนี่ตามมา พูดแล้วก็รู้สึกแบบ ก็คันขึ้นมาเลยเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าในวันนี้เนี่ยโฟมก็มีทิปส์เล็กๆน้อยๆในการสระผมนะครับ มาฝากทุกคนกัน แล้วเราไปสระผมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผม เอาละครับมาสู่ขั้นตอนในการดูแลเส้นผมของโฟมเนี่ยก็จะมี 3 ขั้นตอนง่ายๆด้วยกันนะครับผมก็คือสระนวดแล้วก็ลงทรีทเมนต์นั่นเอง ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่โฟมใช้เนี่ยก็จะมาจากผลิตภัณฑ์ของ kaff & Co นั่นเอง เริ่มที่ตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น kaff & Co Ginger Rhizome and Kaffir Lime Shampoo นะครับผมแชมพูที่มีส่วนผสมของเหง้าขิงแล้วก็มะกรูดนั่นเองนะครับผมเหง้าขิงเนี่ยหรือว่า Ginger Rhizome Extract เนี่ยก็จะช่วยให้รากผมแข็งแรง แล้วก็จะทำให้ผมเราเนี่ยไม่ร่วงง่ายนะครับผม ต่อมาเลยเนี่ย Kaffir Lime Essential Oil ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำมันหอมระเหยสกัดเย็นจากผิวมะกรูดนะครับผมช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรานะครับทำให้เส้นผมเราเนี่ยเวลาสระไปแล้วเนี่ยไม่มีการหมักหมมของเชื้อราอย่างที่เราพูดไปในเรื่องราวของเหงื่อแล้วก็ไม่คันหนังศีรษะด้วยนะครับผมซึ่งกรดซิตริกในมะกรูดเนี่ยก็ยังจะช่วยชำระล้างสารตกค้างได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับผมเวลาใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะมีความแบบหนังศีรษะมันเปิดอะแล้วแบบสิ่งสกปรกมันออกมาอะไรแบบเนี้ยเวลาใช้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ต่อมาเลยเนี่ยก็จะเป็นสารสกัดจากมะคำดีควายนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องราวของการรักษาชนะตุหรือว่าป้องกันเชื้อราแล้วก็ป้องกันโรคชนะตุให้กับหนังศีรษะของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็สารสกัดอีกตัวหนึ่งก็คือสารสกัดจากมะขามป้อมนั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยผมชอบมากเลยเพราะว่าเขาเนี่ยจะไปช่วยในเรื่องราวของการกระตุ้นการสร้างใหม่ของเส้นผมและที่สำคัญเลยเนี่ยจะทำให้ผมที่งอกใหม่ออกมานะครับผมมีความดกดำแล้วก็งอกช้าอีกด้วยอันนี้คือแบบถูกใจคนวัยรุ่นอายุเกือบเกือบ 30 อย่างเรา <laughs> เป็นที่สุด แล้วอย่างเวลาใช้ไปแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเขาจะเป็นแชมพูที่มีเนื้อใส พอเนื้อใสล้างไปแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าถึงความแบบไม่หนักหัว เวลาใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นของความเป็นมะกรูดชัดมาก แต่ว่าความเป็นขิงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยรู้สึกว่ามันขิงอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเรื่องราวของขิงเนี่ยก็ช่วงนี้ก็มีความผูกพันกับขิงนิดนึง เพราะว่าช่วงที่รักษาตัวก็คือแบบหมอก็บอกว่าให้กินน้ำขิงเยอะๆเราก็กินน้ำขิงเยอะพอสมควร <laughs> นี่ก็มาเจอขิงอีกแล้วนะครับผมเวลาใช้ไปแล้วเนี่ยผมก็จะใช้คู่กันกับแปรงสระผมตัวนี้เนาะก็จะหน้าตาเหมือนแบบ เครื่องมือทำโทษในรายการสมัยก่อน <laughs> เราก็จะแบบถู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 ขัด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 อะไรอย่างเงี้ย เวลาสระไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนเล็บอะนวดผ่อนคลายเวลาเราสระผมทิปในการสระผมของโฟมเนี่ยโฟมก็จะสระแค่ตอนเย็นนะครับผมสระ2รอบ ครั้งแรกเนี่ยเราก็จะสระตามปกติเลย แต่ว่ารอบ2เนี่ยเราก็จะลดปริมาณแชมพูลงมาหน่อย เพราะว่ามันค่อนข้างสะอาดอยู่แล้วในระดับหนึ่งแล้วก็รอบ2เราก็สระไปแบบพอสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เน้นนวดเอามากกว่า step ต่อมาเลยเนี่ยก็จะทำการนี่เลยใช้ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็น kaff & Co Aloe Vera Nourishing Conditioner นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าจะมี Moisturizer จาก Aloe Vera เนี่ยช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเรานะครับ และนอกจากนี้เนี่ยยังจะช่วยลดในเรื่องราวของการระคายเคืองจากมลพิษฝุ่นควันอะไรต่างๆ เป็นการเตรียมพร้อมสู่โลกภายนอกที่ดีงามมากนะครับผม ซึ่งเขาก็จะมีสารสกัดเข้มข้นจาก Aloe Vera มากสูงสุดถึง 99% เติมความชุ่มชื้น เติมน้ำ เติมความชุ่มฉ่ำให้กับเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเรา และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี shea butter นะครับผมที่จะมาช่วยเติมความชุ่มชื้น ความนุ่มนวลนุ่มละมุนให้กับเส้นผมของเรา แล้วก็โปรวิตามิน B5 นะครับผมที่จะมาช่วยในเรื่องราวของการซ่อมแซมผมที่ถูกทำลายจากสารเคมีอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้หมายถึงเราใช่ไหมเนี่ย โฟมถึงได้เลือกตัวนี้ในการรักษาผมกัดสีแบบนี้ เวลาที่โฟมใช้ไปแล้วนะครับผมโฟมก็จะทำการเทบีบบีบบีบแล้วก็นวดนวดลงไปบนหนังศีรษะของเรานะครับผมแล้วก็ใช้น้องคนนี้เหมือนเดิมหมุนหมุนหมุนวนวนวนไปสักประมาณแบบ5นาที10นาทีก็ได้นะครับผมจะวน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 หรือว่าหวีหวีหวีอะไรแบบนี้ก็ใช้ได้เลย มันไม่เจ็บหนังศีรษะนะก็คือมันดูเหมือนแหลมก็จริงแต่ว่ามันก็จะช่วยในเรื่องราวของการผ่อนคลาย เพราะว่าน้องเขาเป็นแบบซิลิโคน จะรู้สึกได้เลยว่าเส้นผมของเราเนี่ยได้รับการบำรุงแล้วก็ไม่แห้งแล้วก็ไม่ขาดแล้วก็ดูแบบมีน้ำหนักมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ก็น่าจะโอเคแล้วครับผมเอาล่ะครับแล้วหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการสระผมลงครีมนวดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมก็จะใช้ตัวนี้เลย Ginger Rhizome แล้วก็ Kaffir Lime Scalp Treatment นะครับผมช่วยลดผมขาดหลุดร่วงนะครับผมแล้วก็เสริมการเกิดใหม่ของเส้นผมทำให้ผมดกดำเงางาม แล้วก็ยับยั้งเชื้อราลดอาการเกิดของการรังแคหรือว่าอาการคันหนังศีรษะอะไรแบบนี้เพิ่มพลังมาทำงานคู่กันได้ดีงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็คืออาจจะสระผมเสร็จแล้วแล้วก็ เช็ดนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าไม่ต้องให้แห้งมาก แล้วเราก็หยดลงไปเลยครับประมาณ 3-4 หยดให้ทั่วบริเวณหนังศีรษะ เวลาหยดไปแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกถึงความเย็นๆนิดนึงเนาะเพราะว่าเขามีความเข้มข้นมากจริงๆนะครับผมพยายามอย่าให้โดนผิวหน้า เพราะว่ามันก็จะค่อนข้างแสบอยู่เหมือนกัน แล้วก็อย่าให้เข้าตาเลยนะ ห้ามเข้าตาเข้าตาไม่ได้เด็ดขาดมันก็เย็นมากพอสมควรเลยนะครับผมแต่ว่าก็คิดว่าไม่น่าจะอันตรายถึงขั้นแบบว่าแสบแดงขนาดนั้น แต่ว่ามันมีความเย็นนิดนึงนะพอหยดลงไปแล้วใช่ไหมครับผมก็จะนวดนวดวนไปให้มันแบบช่วยผ่อนคลายอีกใน step สุดท้ายนะครับผมแล้วก็ให้ไอตัวทรีทเมนต์ตัวนี้เนี่ยมันได้แบบไหลซึมทั่วบริเวณหนังศีรษะของเราใช่ไหมครับพอเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะทำการใช้ไดร์เป่าผมนะครับผมเป่าให้ผมมันแห้ง อยากบอกเป็นทิปส์ว่าไม่ควรจะปล่อยให้เส้นผมเราเนี่ยแห้งโดยที่ไม่ได้ไดร์เพราะว่ามันจะทำให้หนังศีรษะของเราเนี่ยมันง่าย แล้วก็มันก็จะมีความชื้นเนี่ยที่ตกค้างอยู่บริเวณหนังศีรษะของเรา อาจจะก่อให้เกิดพวกเชื้อราหรือว่ารังแคที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นได้นะครับผมความรู้สึกที่ใช้ตัวนี้ไปเนี่ยมันก็จะมีความเย็นๆแล้วก็กลิ่นที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของมะกรูดแล้วก็ขิงนะครับผมแต่ว่า รู้สึกว่ามันมะกรูดชัดมากชัดกว่าขิง มันก็มีความเป็นธรรมชาติแล้วก็สดชื่น แล้วก็ มีความแบบออร์แกนิกมากๆเลย เราก็ชอบนะตัวเนี้ยรู้สึกใช้แล้วแบบสดชื่น fresh เหมือนแบบได้ทำการดีท็อกซ์ผมไปในตัว คือเรียกง่ายๆว่าตัวนี้เนี่ยก็จะมาช่วยเสริมไอสิ่งที่โฟมพูดถึงไปในตัวของแชมพูข้างต้นเนี่ยให้มันทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ทำให้ได้ผมที่แบบว่าดูเงางามดูไม่เสียมากก็พร้อมแล้วที่จะไปเคลียร์โคนดำแล้วก็ไปกัดสีใหม่กันอีกรอบอะเนาะ <laughs> เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับการดูแลเส้นผมของโฟมเนี่ยให้กลับมา shine bright อีกครั้งหนึ่งด้วยผลิตภัณฑ์ของ kaff & Co แบบนี้นะครับผม 4 ชิ้นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่อยากจะรู้สึกแบบโฟมบ้าง อยากจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้บ้างเนี่ยก็สามารถเข้าไปคลิกดูได้เลยนะครับผมที่เว็บไซต์ของ kaff & Co นะครับเดี๋ยวโฟมจะขึ้นลิงก์เอาไว้ตรงนี้ให้ทุกคนเข้าไปดูเลย แล้วก็ลิงก์ใน description ด้วยนะครับผมเขาจะมีแบบทดสอบนะครับให้เราเนี่ยได้ลองทำดูด้วยว่าสภาพเส้นผมของเราเนี่ยเหมาะกับผลิตภัณฑ์ตัวไหนสูตรไหนขาดอะไรต้องการอะไร เพื่อที่ว่าเวลาเราเสียเงินไปแล้วเนี่ยเราจะได้สิ่งที่ตอบโจทย์กับเส้นผมของเรามากที่สุดทำให้การดูแลของเราเนี่ยตรงจุดแล้วก็ไม่เสียเงินไปสูญเปล่าอีกด้วยนะครับผมเป็นไงล่ะแบรนด์นี้ก็คือที่สุดแล้วแห่งความใส่ใจลูกค้านะครับผมเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยเอาไปลองใช้แล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกโฟมด้วยนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าใครใช้อยู่ใครยังไม่เคยใช้ใครอยากใช้อะไรคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยเพราะว่าเราก็ค่อนข้างหายไปนานพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยโฟมจะมาแชร์เรื่องอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับในช่องของ FomefommeLog นั่นเองนะครับผมสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย